เอาสวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้วิถีพาไปนะครับได้รับเกียรตินะครับจากคุณพ่อถาวรให้มาเปิดราคางัวให้เนาะครับเนาะ อยู่พิกัดกับสุวรรณภูมิบ้านดอกไม้นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับนี่ งามๆนี่เปิดเท่าไหร่แล้วพ่อ
เปิดไว้ แสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับเนาะเอาเบิ้งลักษณะงัวเอาได้จักปีแล้วพ่อนี่
ว่าได้ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนนะครับเอาได้ยี่สิบเดือน ได้ปีนะครับแล้วปีกว่าแล้วจดอันไหนมาพ่อนี่
รถ เอฟ สองครับผม
เอฟ สอง แล้วนะครับเนาะ
ได้อ่ะ
มีใบเนาะพ่อเนาะ
นี่ใบเสียที่อยู่
เอามีใบเพชรดีกีให้นะครับเอาพ่อขึ้นทางโน้นก็ได้ครับ มันตื่นนะครับเนาะ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าจดได้ เอฟ สอง แล้วนะครับเนาะ อันนี้จากฟาร์มไหนเหรอพ่อ
ครับ เอส เจ ดี
เอส เจ ดี ศูนย์เจ็ด นะครับนี่เนาะเอา เอฟ สอง แล้วเบิ่งขาหน้ากับเบอร์ด้านท้ายด้วยครับนี่สูงเท่าไรพ่อประมาณนี้
โอ้เท่าไหร่เนาะมาได้วัดมึงยาเกีย
เอา ย่านย่านมันตื่นนะครับเนาะกำลังยืนงาม
มาตื่นมาตื่นแต่มาหาแล้ววัด
เอาประมาณ ร้อยหกสิบอยู่พ่อวัดดีๆนี่ร้อยหกสิบแน่หมดแล้วครับ เบิ้งถ่ายเบิ้งเนื้อหนังตำนี้แข้งขาบ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ
เพิ่นขึ้นนักเที่ยวไปพ่อจังสิ
ถ้าเริ่มจะมีอาการขึ้นนะครับผม
เริ่มสิมีอาการแล้วนะครับเนาะ หนึ่งแสน
แต่ว่าแน่ใจ
สองหมื่นเนาะพ่อ
ครับแสนหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันโอ้เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักงัวโค้งยังไงจด เอฟ สอง แล้ว มีใบไห้นะครับเนาะ จูงมาเป็นหมูเปิดตัวเดียวเนาะพ่อ
ครับผม
<laughs> คุณพ่อถาวรอยู่คอกอยู่ไสกับพ่อ
ครับขอบคุณอยู่
นี่นะพี่น้องคอกอยู่ใกล้ๆอยู่แยกแปะไอ้เมืองสวงนี่นะครับเนาะ
ครับผมมีใบเพชรไทยมันน้ำมาลูกเอาใบเพชรมาเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับให้เพิ่นเอาใบเพชรมาเบิ่ง เอาให้เบิ่งเนื้อหนังคักๆเนาะครับเนาะ หมู่นั้นบ่เปิดน้ำบ่พ่อ
มันนั้นบ่ทันเปิด
หมู่นั้นท่านเปิดท้องเบิดแล้วเนาะพ่อหมู่นั้น
ครับมันนั้นต้องใกล้จะออกแล้วตัวนั้นได้
เอา ผู้ใด
หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้วเนาะพ่อ ผู้ใดสนใจอาจสิมาเบิ่งตัวนี้แต่อาจสิ
หกเดือน
มาถือใจอีกสองตัวนะบ่ธรรมดาเลยอยู่คอกเพิ่น เบิ่งอีกมุมหนึ่ง
ยังขาเราประกันหมดทุกอย่าง
นมซีเนาะพ่อ
ครับผม
รับประกันให้เบิดประมาณร้อยหกสิบหมดเลยครับส่วนสูงนี่ จดเย็บให้ผู้ใดมักงัวเย็บ ใส่เมาไว้บ่ท่านสนเข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ
จูงได้ครับนี่บ่ให้
มาหายมาหายรุ่นเรียนครับ
บ่ฟึดแม่นว่าพ่อ
บ่บ่ครับบ่เป็นหยัง
เอา เบิ่งเนื้อหนังเอาครับพี่น้องผู้ใดมักแบบนี้คุณพ่อติดต่อได้หม่องใดพ่อบัดนี้
น้องๆว่าบอกโทรศัพท์อ้ายเร็ว
เอาสักครู่นะครับเนาะ
ครับ
เอาอันนี้มาเบิ่งใบเพชรดีกรีนะครับเนาะ ลูกลูกตัวใดกับพี่นี่
ห้าสองศูนย์ เอส เคห้าสอง
นี่นะครับลูกห้าสองศูนย์มันสะท้อนแสงเนี่ยนะครับนี่ ลูกห้าสองศูนย์เอามีใบเพชรดีกรีครบวันนี้คุณพี่ฝากเบอร์โทรนะครับวันนี้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
หนึ่งสี่สามสอง
หนึ่งสี่สามสองนะครับเนาะติดต่อได้อยู่ที่บ้าน
บ้านดอกไม้จ้ะ
บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ตรงขามสนาม บ้านดอกไม้
ตรงข้ามตลาดนัดโคกระบือเขาเลยเนาะครับเนาะ เอาผู้ใดสนใจมาได้ต่อรองได้ยินไหมครับสองแสนห้านี่
ได้ ได้จ้ะ
ต่อได้เอาขอบคุณหลายๆครับผมเอาผู้ใดสนใจต่อได้ได้หลายบ่ละพ่อวันนี้
ก็ได้นี่ละ
ต่อได้เดี๋ยวมาต่อเบิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ
คุยกันเบิ้งจังมาคุยกันเบิ้ง
เอาคุยกันเบิ่งหัว F สอง ลูกห้าสองศูนย์นะครับมีใบเพชรดีกรีให้เรียบร้อย ไปผู้ใดมักใหญ่ๆได้ครับบ่ผิดหวังแน่นอน